สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยวันนี้เราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่42นะครับซึ่งก็เช่นเคยครับเราจัดขึ้นที่ Challenger h a อ l เมืองทองธานีเนื่องในโอกาสปีนี้นะครับ m s t s u b i s h มอ o ต o r s นะครับได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครบ60ปีนะครับเราเลยได้จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อ เอามาเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเริ่มจากคันแรกเลยครับอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับเป็น Mitsubishi เ a โร r o ปอร์ตนะครับมาด้วยสีแดงใหม่นะครับเออเป็นหนึ่งใน p s s s o o r r d Edition นะครับอันนี้ก็จะเป็นสีสันที่มาจากแรงบันดาลใจของเรานะครับทำไมต้องสีแดงนะครับเพราะสีแดงเป็นสีของโลโก้ของเรานะครับสีประจำ Mitsubishi เตอร์สนะครับแล้วก็แน่นอนครับสำหรับมิส s บิชิมอเตอร์สสีแดงหมายถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้านะครับเช่นเดียวกันกับ ความต้องการของลูกค้าหน้าที่ของมิสูบิชิมอเตอร์ของเรานะครับก็คือสนับสนุนนะครับทุกเป้าหมายของลูกค้านะครับให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยและประสบความสําเร็จนะครับอันนี้เลยเป็นที่มาของ p a s s i o n Red e dition ของเราอีกคันนึงครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นมิสูบิชิไทตันสเปเชียลเอ dition ซึ่งได้รับการออกแบบพิเศษโดยคุณรักกิจควรหาเวสนะครับศิลปินสตรีทอาร์ตชื่อดังของเมืองไทยโดยอินสปิเรชันแรงบันดาลใจของคุณรักกิจนะครับก็มาจากเทพไทตันใช้ชื่อว่าเดอะไทตันก็อ ก็แสดงให้เห็นถึงพลังนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับรูปร่างการดีไซน์ภายนอกของไททันนะครับที่แข็งแกร่งนะครับ พุ่งทะยานมุ่งไปข้างหน้าเพื่อฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ s p e i i l l e i t t o o บนบนมิสูบิชิไ r รตันในเวอร์ชันของคุณรักกิจนะครับและนอกจากนั้นครับข้างหน้าผมก็จะเป็น City Car นะครับมาทั้งในรุ่น Mirage แล้วก็ a t r a รานะครับเป็นรุ่น Special Edition เช่นเดียวกันก็จะมาเป็นสีแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกใน p s s i o n r e e Edition นะครับพร้อมกับการตกแต่งพิเศษมีการตกแต่งด้วยหลังคาดำนะครับล้อแม็กสีดำเป็นต้นนะครับซึ่งก็ สร้างบุคลิกและความโดดเด่นที่แตกต่างไม่เหมือนใครบนท้องถนนวันนี้ครับที่งานของเราได้นํารถยนต์มิ u ูวิชิครบทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Outlander p ีเ v สจี s ีนะครับมิสูวิชิบายจูโร่สปอร์ตนะครับมิสูวิชิไันนะครับเอ็กซ์พนะครับ a t ตทรั ash, แล้วก็บีราชิกด้วยนะครับซึ่งรถยนต์ของเราทุกรุ่นในวันนี้นะครับก็ได้รับรางวัล Car of the Year ประจำปี2021ด้วยนะครับรวมทั้งหมด7รางวัลเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มา ชมตัวจริงกันแล้วก็เนื่องในโอกาส60ปีนะครับพิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นรุ่น Special Edition ก็ตามหรือเป็น Passion Red Edition ก็ตามนะครับทางบริษัท Mitsubishi Motors นะครับจะสมทบทุนนะครับเงินบริจาคนะครับสูงสุดถึง5,000บาทเพื่อนำไปบริจาคให้กับมูลนิธินะครับหรือองค์กรการกุศลนะครับเพื่อใช้ในการพัฒนานะครับทั้งในเรื่องของระบบการศึกษานะครับทั้งเรื่องการแพทย์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ คนไทยของเราสังคมไทยของเรานะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับมามีส่วนร่วมในการทําบุญร่วมกันและแน่นอนครับในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน60ปีนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับปีนี้เราเลยจัดแคมเปญพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเราใช้ชื่อว่า มิซูบิชิมอเตอร์60ปีแจก60ล้านนะครับโดยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถยนต์มิซูบิชิมอเตอร์ตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่มักราคมนะครับจนถึงธันวาคมปีนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวม60ล้านบาทนะครับชิงรางวัลนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองคำหนัก60บาทถึง6รางวัลด้วยกันนะครับยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับ S <S <an> <S เพราะว่าเราจะจับรางวัลทุกๆไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราจ,จับทั้งหมดเนี่ยสครั้งนะครับอ,อย่างตอนนี้เราอยู่ปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับเราจะคัดออฟกันวันที่31มีนาคมนะครับโดยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งรายชื่อไปเพื่อจับฉลากในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นการจับครั้งที่1แต่ถ้าเกิดท่านพานลาดรางวัลไปไม่เป็นไรครับชื่อของท่านสิทธิ์ของท่านยังอยู่นะครับเราจะทําการจับนะครับอีกครั้งนะครับในไตรมาสถ,ถัดๆไปทั้งหมด4ครั้งด้วยกันจะถึงไตามาททีีี่4เเลยเดยดว เห็นไหมล่ะครับยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับเชิญชวนเลยครับแวะมาที่เมืองทองทันีแห่งนี้นะครับมาที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับแล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors เราได้นำรถยนต์มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยทีเดียวผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีสักรุ่นหนึ่งละครับที่ถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ